อ่าเรามาต่อกันเลยเนาะอ่า ทีนี้พี่จะขึ้นฟังก์ชันตรีโกณมิติของมุมสามเท่านะครับอ่ามาดู ทีนี้จะเป็นสูตรชุดต่อไปนะครับก็คือสูตร มุมสามเท่าครับ อ่ามาดูกันมีด้วยกันสี่สูตร อ่า สูตรแรกครับ ไซน์ สาม เอ จะมีค่าเท่ากับ สาม ไซน์ A ลบ สี่ ไซน์กำลัง สาม เอ ครับอ่าสูตรแรกเนาะ ต่อไปสูตรที่สองครับ cos สาม เอ จะมีค่าเท่ากับ สี่ cos กำลัง สาม เอ ลบ สาม cos A ครับอ่า แล้วก็สูตรที่สามครับ tan สาม เอ จะมีค่าเท่ากับ สาม tan A ลบ tan กำลัง สาม เอ ส่วน หนึ่งลบสาม tan กำลัง สอง เอ ครับอ่า สูตรก็ยาวๆหน่อยแต่จริงๆสูตรที่สามเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ครับอ่าจริงๆไม่ต้องจำก็ได้นะครับอ่า แล้วก็สูตรที่สี่ครับสูตร cot นะครับ cot สาม เอ จะมีค่าเท่ากับ จะต่างจากมุมสองเท่านิดนึงคือถ้าเป็นมุมสองเท่าคือเราต้องสลับ อ่า ล่างขึ้นบนใช่ไหมอ่า แต่ถ้าอันนี้ไม่ต้องเราแค่สลับซ้ายขวาพออันนี้จะเป็น cot กำลัง สาม เอ ลบ สาม cot A ส่วน สาม cot กำลัง สอง เอ ลบหนึ่งครับอ่าอันนี้คือทั้งหมดสี่สูตร จริงๆจำแค่สองสูตรแรกก็พอครับอ่าเพราะว่าสูตรที่สามกับสูตรที่สี่ไม่ต้องไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ อ่าแต่ก็รู้ไว้ก็ดีครับอ่า ก็จะได้เปรียบคนอื่นหน่อยอ่า โอเคเนาะลอกไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะแบบฝึกหัด อ่ามาดูกันเลยเนาะแบบฝึกหัดอ่า มา ข้อที่หนึ่งครับเขาบอกว่า อ่าให้มา cos A เท่ากับสามส่วนห้านะอ่าแล้วก็ให้เงื่อนไขมา A อยู่ระหว่างสามพายส่วนสองถึงสองพายอ่านี่ quadrant ไหนเอ่ย น่าจะคล่องแล้วเนาะ quadrant ที่สี่เนาะอ่า จงหาค่าอ่า มาหมดเลยสี่ตัว อ่าก็ก่อนอื่นก็วาดสามเหลี่ยมขึ้นมาดูก่อนครับอ่า มุม A เนาะอ่าก็ให้ cos มาเนาะ cos A เท่ากับสามส่วนห้า cos คือชิดฉากอ่าก็คืออันนี้ ด้านนี้ก็เป็นสี่อัตโนมัติเนาะพีทาโกรัสอ่า แล้วเราก็มาดูทีละข้อเลยข้อแรก ไซน์ สาม เอ อ่า สูตรว่าอะไรเอ่ย สาม ไซน์ A ลบ สี่ ไซน์กำลัง สาม เอ อ่า แล้วเราก็แทนค่าตามสูตรไปเลย อ่า ไซน์ A ก็ดูจากรูป อ่า ไซน์คือข้ามฉากเนาะ อ่า ก็เป็น สี่ ส่วนห้า อ่า แต่ดู quadrant ดีๆ โจทย์บอก quadrant ที่ A อยู่ quadrant ที่ สี่ ใช่ไหม เครื่องหมาย quadrant ที่ สี่ cos เป็นบวกตัวเดียวที่เหลือติดลบ อ่า อันนี้ก็ต้องเป็นลบ สี่ ส่วนห้า โอเคไหม อ่า แล้วตรงนี้ก็เป็น สี่ แล้วก็คูณกับ ไซน์ A ก็เป็นลบ สี่ ส่วนห้า เพราะเรารู้แล้ว แล้วก็ทั้งหมดกำลังสามเนาะ อ่า ที่เหลือก็คิดเลขมา ตรงนี้ก็จะเป็นลบสิบสองส่วนห้า อันนี้ลบสี่ อ่า กระจายกำลังสามเนาะ ลบสี่กำลังสามได้ลบหกสิบสี่ แล้วก็ห้ากำลังสามได้ อ่า ร้อยยี่สิบห้า ก็คิดเลขมาต่อ ก็เป็นลบสิบสอง ลบเจอลบเป็นบวกเนาะ อ่า สี่คูณหกสิบสี่จะได้ อ่า สองร้อยห้าสิบหก อ่า ทีนี้ก็ทำส่วนเท่ากัน อ่า ก็ต้องอันนี้ทำให้เป็นส่วน ร้อยยี่สิบห้าเนาะ อ่า อันนี้ต้องคูณยี่สิบห้าทั้งเศษและส่วน อ่า ก็จะได้อะไรเอ่ย ส่วนยาวเลย ร้อยยี่สิบห้า ตรงนี้ก็เป็น ยี่สิบห้าคูณลบสิบสองได้เท่าไหร่เอ่ย อ่า พี่คูณให้ดู อ่า ยี่สิบห้าคูณลบสิบสอง ก็เป็นยี่สิบห้า อ่า พี่ใช้แบบแจกแจงเนาะ อ่า ทำเป็นแบบนี้ อ่า ดึงลบออกมาข้างนอก อ่า ข้างหน้าเลยเนาะ อ่า ตรงนี้ ก็จะได้ อ่า กระจายเข้าไปเป็นลบ สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ลบ ห้าสิบ ใช่ไหม ก็จะได้ สามร้อย ลบสามร้อยนะ อ่า แล้วก็บวก อ่า สองห้าหก ประมาณนี้ อ่า คิดเลขมาก็จะได้คำตอบเป็นลบสี่สิบสี่ส่วนร้อยยี่สิบห้าครับ อ่า ได้แล้ว อ่า ก็จะคิดเลขเยอะหน่อย แต่ก็ไม่ยากครับ อ่า ถ้าจำสูตรได้ เอาละ ข้อ สอง cos สาม เอ ก็จะมีค่าเท่ากับสูตรคืออะไรเอ่ย สี่ cos กำลัง สาม เอ ลบ สาม cos A ก็แทนไปเลย อันนี้ง่ายมาก เพราะว่าโจทย์ให้ cos A มาแล้ว ก็คือ สี่ คูณกับ สาม ส่วนห้า ทั้งหมดกำลัง สาม ลบ สาม คูณ สาม ส่วนห้า ตัวนี้ก็จะได้ สี่ คูณกับ สาม กำลัง สาม ได้ ยี่สิบเจ็ด ห้า กำลัง สาม ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลบ อันนี้เป็น เก้า อ่า ส่วนห้า ก็ต้องคูณด้วย ยี่สิบห้า ทั้งเศษและส่วนเนาะ เพื่อให้ทำให้ส่วนเท่ากัน อ่าสี่คูณยี่สิบเจ็ดได้ร้อยแปด อ่าส่วนร้อยยี่สิบห้าเท่ากันแล้ว อ่าเก้าคูณยี่สิบห้าได้เท่าไหร่เอ่ยอ่า ได้ สองสองห้าเนาะอ่า แล้วเราก็มาลบกันคำตอบจะได้ลบ อ่าร้อยสิบเจ็ดส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับอ่าคำตอบ โอเคไหมอ่า ประมาณนี้ เอาละ ต่อมาดูข้อสามต่อสามย่อยเนาะ อ่า แทน สาม เอ ถ้าเราจะไปใช้สูตรก็ได้นะสูตรของแทนอ่าใช้นี้ก็ได้ อ่า นี่ใช้ใช้สูตรแทน สาม เอ ก็ได้แต่ อ่าเราเราเราไปฝึกใช้ดูแต่เรารู้นี่ แทนคือไซน์ส่วนคอสอ่างั้นพี่ลัดเลยแล้วกัน อ่าไปฝึกใช้สูตรดูเนาะอ่า พอเรารู้จากข้อหนึ่งข้อสองแล้วไซน์กับคอสอ่า ก็เลยเป็น ข้อแรกไซน์ สาม เอ ใช่ไหมก็คือ อ่าลบสี่สิบสี่ส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็จะเป็น อ่าลบสี่สิบสี่ส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าส่วน อ่าตัวนี้ cos สาม เอ ลบ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้า จะเห็นว่าลบก็ตัดกันไปเนาะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็ตัดกันไปคำตอบก็จะเหลือ สี่สิบสี่ส่วน อ่าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดอ่านี่คือคำตอบ โอเคไหมอ่า อันนี้คือเรารู้จากสองข้อแรกเราเลยใช้ได้แต่ถ้าเป็นข้อสอบก็เราก็ต้องใช้สูตร แทน สาม เอ อ่า เราลองไปฝึกใช้สูตรดูก็ได้แล้วคำตอบนี้ได้ตรงกันอ่า แต่ข้อสอบส่วนใหญ่ไม่ค่อยออก สูตรแทน สาม เอ นะอ่า ที่จะเจอบ่อยก็คือ สองนี้มากกว่านะอ่า อ่าไซน์กับคอส แทนกับคอสไม่ค่อยออกอ่าเพราะว่ามันยากไป ประมาณนี้อ่า แต่รู้ไว้ก็ดีครับอ่า โอเคไหมอ่า อ่าแล้วข้อที่สี่ คอร์ด สาม เอ ง่ายเลยเพราะว่าเรารู้แทนแล้วมันเป็นส่วนกลับกันใช่ไหมก็ตอบ อ่าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดส่วนสี่สิบสี่ อ่า แค่นี้เองโอเคไหมอ่า ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวดูข้อต่อไป อ่าข้อต่อไปเนาะมา ข้อที่สองให้หาค่าแต่ละข้อต่อไปนี้มา ข้อที่หนึ่งย่อย อ่าเราเห็นยังดูไม่ออกเนาะงั้น เรากระจายเข้าไปก่อนเนี่ย กระจายสี่เข้าไปอันนี้ก็กระจายลบสามเข้าไปอ่าก็จะได้อะไรเอ่ย ก็จะเป็นสี่ cos กำลังสาม ยี่สิบองศาเนาะแล้วก็บวกสี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้เหมือนพี่จะเขียนโจทย์ผิด อ๋อ ถูกแล้ว ถูกแล้ว ก็เป็น สี่ cos กำลังสาม สี่สิบ องศา แล้วก็ลบกระจายลบสามเข้าไปก็เลยเป็น อ่า ลบสาม cos ยี่สิบ องศา แล้วก็ลบสาม cos สี่สิบ องศา อ่า ข้อนี้เราสังเกตว่ามันมีแต่ cos ใช่ไหมอ่า เราก็ต้องนึกถูก เออ นึกถึงสูตร cos สาม เอ ใช่ไหมอ่า ก็คือสูตรนี้ อ่า ก็คือ สี่ cos กำลัง สาม เอ ลบสาม sin เอ่อ สาม cos a ใช่ไหมอ่า เราก็ต้อง อ่า ดูนี่มุมเดียวกัน อ่า อันนี้กับอันนี้ แล้วก็อันนี้กับอันนี้เนาะ อ่า เราก็จับไว้ด้วยกัน ก็เลยเป็น อ่า สี่ cos กำลังสาม ยี่สิบ องศา ลบสาม cos ยี่สิบ แล้วก็บวก สี่ cos กำลังสาม สี่สิบ องศา แล้วก็ลบสาม cos สี่สิบ องศา อ่า พอเราได้อย่างนี้ ตรงนี้เลื่อนลงมาข้างล่างหน่อยที่ไม่พอ อ่ามา เราก็ได้สูตรแล้ว ตรงนี้เป็นสูตร cos สาม เอ ใช่ไหมอ่า เราก็จะได้ cos สามคูณมุมคือ ยี่สิบ อ่า แล้วตรงนี้ก็เหมือนกัน เป็นสูตร cos สาม เอ แล้วก็ได้ cos สามคูณมุมคือ สี่สิบ อ่า ประมาณนี้ เราก็ได้ cos หกสิบ บวก cos หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา cos หกสิบ ได้ หนึ่งส่วนสอง cos หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่า ถ้านึกไม่ออกเดี๋ยวเขียนให้ดู มันคือ cos หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ หกสิบ ใช่ไหม มันมาตกควอดรันต์ที่สองถูกไหมอ่า เพราะมุมน้อยกว่า อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ตกควอดรันต์ที่สอง cos เป็นลบใช่ไหม ค่า cos เราก็ได้ ดูมุมนี้ อ่า ยุบมุมออกมาก็ได้ลบ อ่า cos หกสิบ องศา ก็จะเป็นได้ลบ หนึ่งส่วนสอง เนาะ คำตอบก็คือ ศูนย์ โอเคไหม อ่า ประมาณนี้ น่าจะคล่องแล้วเนาะ ยุบมุม ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูข้อสองต่อ ข้อสองก็ทำคล้ายๆกันครับ แต่จะใช้สูตรไซน์แทน อ่า แล้วก็กระจายเข้าไปก่อน ก็จะเป็น สาม ไซน์ ยี่สิบ องศา บวก สาม ไซน์ สี่สิบ องศา แล้วก็ลบ สี่ ไซน์กำลังสาม ยี่สิบ องศา แล้วก็ลบ สี่ ไซน์กำลังสาม สี่สิบ องศา อ่ะ ก็เหมือนเดิมจับคู่ครับ สูตรไซน์ สาม เอ ว่าอะไรเอ่ย ก็คือ สาม ไซน์ A ใช่ไหม แล้วก็ลบ สี่ ไซน์กำลังสาม A อ่ะ มา เดี๋ยวขยับข้อนี้ลงมาข้างล่างหน่อย มาต่อ ตรงนี้ก็จะได้ จับคู่ก่อนเป็นสาม ไซน์ยี่สิบองศา แล้วก็ลบ สี่ ไซน์กำลังสาม ยี่สิบองศา บวก สาม ไซน์ สี่สิบองศา แล้วก็ลบ สี่ ไซน์กำลังสาม สี่สิบองศา ตรงนี้เป็นสูตร ไซน์ สาม เอ เนาะ อ่า แปลงได้แล้วเป็น ไซน์ อ่า ขอรัดเลยนะ สามคูณยี่สิบ ใช่ไหม นี่มุม ยี่สิบ สามคูณยี่สิบ ได้ หกสิบ แล้วก็บวกกับตรงนี้ก็เป็นสูตร ไซน์ สาม เอ เหมือนกัน อันนี้เป็นมุม สี่สิบ ก็เป็น สามคูณสี่สิบ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา เอาละ ไซน์ หกสิบ ได้เท่าไหร่เอ่ย รูท สาม ส่วนสอง อันนี้เป็นคอ เอ่อ ไซน์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหม ไซน์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้เท่าไหร่ อ่า ยุบมุมก่อน หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ หกสิบ องศาเนาะ มาตกควอดแรนต์ที่สองเหมือนเดิมนะ อ่า อันนี้ยุบมุมก็จะได้ ไซน์ หกสิบ องศา เพราะว่าควอดแรนต์ที่สอง ไซน์เป็นบวกเนาะ อ่า ก็จะได้อย่างนี้ ก็จะได้ไซน์ หกสิบ ก็คือ อ่า รูทสามส่วนสอง เอามาบวกกันคำตอบก็คือ รูทสามครับ อ่า ประมาณนี้ อืม ไม่ยากเนาะ อ่า จำสูตรให้ได้ ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวดูข้อสามต่อ ข้อสาม อ่า ให้ตัวนี้มานะ แทน a เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง ให้หาค่าของตัวนี้ โอ้ ไม่ยาก อ่ะ ลองดู งั้นพี่มาดูตัวนี้เลยกัน อ่ะ ตัวนี้ก็มีค่าเท่ากับ ตัวนี้ลอกมาก่อน แล้วก็บวก อ่า ตัวนี้เป็นสูตรใช่ไหม อ่า เดี๋ยวเราจะแปลง cos สาม เอ cos สาม เอ สูตรว่าอะไรเอ่ย เป็น สี่ cos กำลัง สาม เอ ใช่ไหม ลบ สาม cos a ส่วนด้วยข้างล่าง sin สาม เอ ลบกับ ตัวนี้ก็เป็นสูตร sin สาม เอ ใช่ไหม อ่า เมื่อกี้พูดผิดต้องเป็น สาม sin a อ่า ตรงนี้ก็จะได้แหละ ก็แปลงมาเป็น สาม sin a ใช่ไหม แล้วก็ลบ สี่ sin กำลัง สาม เอ อ่ะ ข้างบนจะเห็นว่า สาม cos a ตัดกันสวยงาม ข้างล่างล่ะ ข้างล่างเราก็จะเห็นว่า นี่ ถ้ากระจายลบเข้าไปนะ สาม sin a ก็ตัดกันสวยงาม อ่า แล้วข้างล่างก็จะเหลือ ลบเจอลบเป็นบวก อ่า ก็จะเป็น สี่ cos กำลัง สาม เอ ส่วนด้วย สี่ sin กำลัง สาม เอ แล้วสี่ก็ตัดกันไปอีกอ่า แล้วเรารู้นี่ว่า cos ส่วน sin ได้อะไรเอ่ย อ่าเอกลักษณ์ตรีโกณได้ cos เนาะ อ่าแต่มีกำลังสามด้วยก็เลยเป็น cos กำลัง สาม เอ อ้าวง่ายเลยโจทย์ให้อะไรมาเนี่ยโจทย์ให้แทนมาแต่เรารู้ว่า แทนเป็นส่วนกลับของ cos อ่า มันจะกลับกันจากหนึ่งส่วนสองตรงนี้ก็จะเป็นสองใช่ไหมอ่าจบแล้วเป็นสองกำลังสามตอบแปดครับข้อนี้ อ่า พอได้เนาะอ่า ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวดูข้อสี่ต่อ มาข้อสี่ มาโจทย์ ก็จะดูเยอะขึ้นแต่ไม่ยากครับอ่า อ่าเริ่มเลยลอกมาก่อนตรงนี้ cos กำลัง สาม เอ ลบตรงนี้เราเห็น สูตรเนี่ยที่เป็นมุมสามเท่าเนี่ยแล้วเราจะเปลี่ยนให้หมดเลยโอเคไหม อ่า cos สาม เอ สูตรคืออะไรเอ่ย สี่ cos กำลัง สาม เอ เนาะลบสาม cos a ส่วน อ่า cos a แล้วก็บวกตัวนี้ sin กำลัง สาม เอ บวกอ่า sin สาม เอ สูตรว่า สาม sin a ลบสี่ sin กำลัง สาม เอ เนาะอ่า หารด้วย sin a อ่าแล้วเราก็ เอามาลบกันก่อนอ่ากระจายลบเข้าไปตรงนี้ ก็จะเป็น cos กำลัง สาม เอ นี่กระจายลบเข้าไปนะก็จะเป็น ลบสี่ cos กำลัง สาม เอ แล้วก็บวก cos สาม เอ อ่าสาม cos สาม cos สาม cos a โทษทีพูดผิด พอตรงนี้ก็จะได้ cos a เนาะอ่ะ แล้วก็บวก สามเอ่อสอเอ่อ sin กำลัง สาม เอ เนาะอ่ะ แล้วก็บวก ตรงนี้ แล้วก็ลบสี่ sin กำลัง สาม เอ หารด้วย sin a จากตรงนี้เอามา เราจะเห็นว่า ถ้าเรา cos หารตลอดได้ไหมอ่า เนี่ยเอา cos หารตรงนี้ก็จะเหลือแค่กำลังสองตรงนี้ก็กำลังสองตรงนี้ก็หายไป อันนี้ก็เหมือนกันเอา sin หารตรงนี้ก็เหลือกำลังสองตรงนี้ sin ก็หายไปตรงนี้ก็เหลือ sin กำลังสองโอเคไหม เอาหาร แยกหารนะโอเคไหมอ่ะ แล้วเราจะเห็นว่าตรงนี้ cos กำลังสอง a ลบสี่ cos กำลังสอง a ได้เท่าไหร่ก็เป็น ลบสาม cos กำลังสอง a เนาะแต่มีบวกสามด้วยนะอย่าลืมบวกอีกสามอ่าเราเขียนวงเล็บให้หน่อยเดี๋ยวงงแล้วก็บวกตัวนี้ ไซน์กำลังสอง a แล้วก็ลบกับสี่ไซน์กำลังสอง a ก็จะได้ลบสามไซน์กำลังสอง a เนาะ แล้วก็บวกตรงนี้สามอ่ะ เราก็มาดูเอาตัวเลขบวกกันก่อนสามบวกสามได้หก ตรงนี้ดึงลบสามออกมาเนาะอ่ะ เดี๋ยวจะจับรวมกันเป็นลบสาม พอดึงออกมาจะเป็น ไซน์กำลังสอง a บวก cos กำลังสอง a อันนี้คืออะไรเอ่ย เอกลักษณ์ตรีโกณเนาะ เจอบ่อยแล้ว อันนี้ได้หนึ่งอ่ะก็จบเลย เป็น หกลบสามตอบสามครับข้อนี้ อ่า ไม่ยากเนาะอ่ะค่อยๆดู เสร็จแล้วเดี๋ยวดูข้อต่อไปนะอ่ามา ข้อสุดท้ายของมุมสามเท่า ข้อที่ห้าอ่ะ ทำเหมือนเดิมเลยอ่ะลองดู ตรงนี้ก็เป็นสี่ cos กำลัง สาม a อันนี้ก็แปลงสูตร cos สาม a สูตรว่า สี่ cos กำลัง สาม a ลบสาม cos a หารด้วย cos a อันนี้ก็เหมือนกัน อ่าสี่ sin กำลัง สาม a บวก sin สาม a สูตรว่า สาม sin a อ่าที่ไม่พอเดี๋ยวขอขยับมาหน่อย อ่า สาม sin a ลบกับสี่ sin กำลัง สาม a หารด้วย sin a จะเห็นว่า อันนี้ตัดกันได้เนาะสวยงาม อันนี้ก็ตัดกันได้เนี่ยสี่ cos กำลัง สาม a เดี๋ยวเรากระจายลบเข้าไปอย่าลืมกระจายเข้าไปนะอ่าลบเจอลบก็เป็นบวก ก็เลยเป็น สาม cos a ส่วน cos a แล้วก็บวก สาม sin a ส่วน sin a แล้วก็ตัดกันได้อีกโอ้โหสวยงามจริงๆก็จะเป็น ง่ายละสามบวกสามข้อนี้ตอบหกครับ แค่นี้เองโจทย์มุมสามเท่า อันนี้ข้อสอบไม่ค่อยออกเท่าไหร่แต่ว่ารู้ไว้ก็ดีนะอ่า บางโรงเรียนอาจจะไม่ได้สอนเพราะในหลักสูตรกระทรวงเขาไม่ได้เขียนไว้โอเคไหมอ่าแต่รู้ไว้ก็ดี อ่า ที่สอนเผื่อไว้หมดแหละอ่ะโอเคไหมอ่า เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูสูตรอีกชุดหนึ่ง มาดู อ่าถ้าเสร็จแล้วมาดูต่อเนาะ มา ฟังก์ชันตรีโกณมิติของมุมครึ่งเท่ามาดูมุมมุมครึ่งเท่าบ้างอ่ามา สูตรมุมครึ่งเท่า อ่ามาจะมีด้วยกันสามสูตรหลักๆสูตรแรกครับอ่ามุมครึ่งเท่าก็คือหารด้วยสองเนาะอ่า sin a ส่วนสองจะมีค่าเท่ากับอ่าบวกลบ square root หนึ่งลบ cos a ส่วนสอง สูตรที่สองครับ cos a ส่วนสองจะมีค่าเท่ากับบวกลบ square root หนึ่งบวก cos a ส่วนสองแล้วก็สูตรที่สามครับ tan อ่า a ส่วนสองจะมีค่าเท่ากับบวกลบก็ tan ก็คือ sin ส่วน cos เนาะก็จะมาหารกันเอาสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองหารกันก็จะได้หนึ่งลบ cos a ส่วนหนึ่งบวก cos a อ่าก็เหมือนเดิมครับเน้นสองสูตรแรกแต่สูตรที่สามไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่อ่าโอเคเนาะอ่าอันนี้คือสูตรมุมครึ่งเท่าอันนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่แต่รู้ไว้ก็ดีสูตรที่สามเนี่ยไม่ค่อยเจอนะแต่หนึ่งกับสองเจอบ่อยอ่ะรอไปก่อนเนาะเดี๋ยวดูแบบฝึกหัดอ่ะมาดูข้อที่หนึ่งครับเขาให้ cos a มาเท่ากับสามส่วนห้าอ่ะแล้ว a อยู่ระหว่างศูนย์ถึงพายส่วนสอง quadrant หนึ่งเนาะอ่ะโจทย์ถาม cos a ส่วนสองอ่ะง่ายเลย cos a ส่วนสองสูตรว่าอะไรเอ่ยเขาบอกว่าอยู่ใน quadrant ที่หนึ่งถูกไหม quadrant ที่หนึ่งก็คือทุกตัวเป็นบวกหมดแต่ตามสูตรอะมันมีบวกลบด้วยจริงไหมอ่ะแต่ quadrant ที่หนึ่งคือทุกตัวเป็นบวกแสดงว่าลบเราไม่เอานะอ่ะเราก็จะเหลือแค่ square root หนึ่งบวก cos a เนาะส่วนสองโอเคไหมอ่ะอ่าโจบอก cos มาแล้วนี่ง่ายเลยก็แทนค่าแค่นั้นเองไม่ต้องไปวาดสามเหลี่ยมเลยข้อนี้เป็นหนึ่งบวกสามส่วนห้าส่วนสองก็จะเป็น square root อ่าเอาหนึ่งบวกสามส่วนห้าได้แปดส่วนห้าเนาะส่วนสองก็จะได้เท่าไหร่เนี่ยเอ่อเอาสองตัดกับแปดได้เนาะอ่าก็จะเหลือ square root อ่าสี่ส่วนห้า root สี่ถอดออกมาได้เหลือสองส่วน root ห้าอ่าคูณ root ห้าทั้งเศษส่วนทำให้มันสวยหน่อยคำตอบก็จะได้สอง root ห้าส่วนห้าครับอ่าได้มาแล้วแค่นี้เองง่ายๆเนาะอ่าไม่ยาก